ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสอง สิ้นสุดการรอคอย เตรียมพบกับการกลับมาของเขาใน Indiana Jones The Dial of Destiny กับตัวอย่างแรกที่เผยให้เห็นเฮริสัน ฟอร์ด กลับมาวาดลวดลายสวมบทเป็น Indiana Jones อีกครั้ง พร้อมทั้งหมวก ทั้งแส้ และเสื้อหนังที่คุ้นเคย และในภาคนี้ จะเป็นเรื่องราวการผจญภัยครั้งสุดท้ายของเฮริสัน ฟอร์ด ในบท Indiana Jones มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของการผจญภัยครั้งสุดท้ายใน Indiana Jones and the Dial of Destiny ก่อนจากกันไป บอกเล่าหน่อยครับ คุณรัก Indiana Jones ภาคไหนมากที่สุด คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับ